น้อยว่เป็นไ,น,น,ไน,น้อยดื้อ่งงเดื้อนีเอาอ่าไปแน้นี่คุณยายะว่าคุณย,ย่ิคุณยาเคุณยอยู่ปเทศไทไ่คุณยว่าไิาิาิคุณยฮย บังแล้วบางบ่ได้ลงก่อนสวัสดีป้าลุงเอาไป้าลุงบ่เห็นแล้วลูกบ่เบิ่งนี่ๆๆสวัสดีป้าลุงเด้อลูกอ่ะวาสวัสดีเด้อป้าลุงเอาไว้น่าดูล่ะมันบางบ่ได้นี่โอ้ยสวัสดีป้าลุงพบอพ่อกับสาวกุป้นเม่น้องพิงตาตีบ้านโคกใหญ่เด้อ อาลงไปซื้อเครื่องให้พอตอุกละแล้วซื้อนอ็อตเอาแ่วาลุ่กันเดี๋ยววางลุ่กันไม่กดไม่กดว่าไงวันนี้ครูมาสอนมาสั่งกินวันุกละเมนปะเป็นเป็นสอนยังทุกละแม่แม่นึ่งแม่สองยาเขียมหยาแปงสีฟันเดยา แป้งแป้ง,แป,งแป้งสีฟันนั่นยาสีฟันอย่าทูแข่าเมาุโทรมาดูุบเบอ่ตู้โทรมาเด้เบอร์เบอร์บอรของสายมตุกันเด้อปาลุงนะเมต้โทรมามันยังไงหัวใจม่ในวัดหัวใจตุดตุนเนี่ยตุตึ๊บไม่ก็ตัวทั้งนังตึ๊บนี่น้องพิง น้องพิงเป็นอาการจังไรขาดคุ้ยอาจจะอาการเจ็บหม่องไรเจ็บใ,ใจเจ็บหัวใจ,จ <laughs> มาแต่มาหับเพิน่นมาแต่โรงเรียนมาหนี้มื่อสุดท้ายท้ายสุดสัป,ปดาห์วันศุกร์พ่อพี่น้องเลยวันจันทร์จังเข้ามาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าน้องพิงเรียนโรงเรียนเอกชนเพิ่นกะาโรงเ่ได้ปิดเทอมพ่อพี่น้อง,เ,อองเลยเนาะ แต่โรงเรียนทั่วไปค่ะเรียนทั่วไปหันปิดแล้วเฮ้ยโอ้มองๆอันนี้อ่าไทังนี่อารมแข่งแข่งนาอารมณ์กันเนี่ยไปเดดยว้าว้าวว้าวว้าวเป็นยังไงะจะยิงบ่หนะจะยไม่มีน้ากินจักกยางไม่แต่แนวดินเปิดหกสิบพันม uh ันนีปลาดุง คุณยายอยู่ประเทศไทยถามมาน้องพิกมกันันเกิดวันที่ได้หรกล่ะเากว,วันที่ยังก็ชาวันที่เสาหกวันจันนี้ว่กวันที่เสาหกวันจันนี้ว่ะโดหกจันโอ้ต้องพิมอยากได้ยังอก<ะ>ไ,ไ้ขนมกไ,ได้เค้กได้ขนมอยได้เค้กโอ้เค้กนี่เอาก้อนน้อยประโด เอาก้นน้อยบ่เค้กเลยเอาไปเอาไปเลยเอาก้นใหญ่มีบ่เงินนะมีบ่เงินนะมีอยู่ใช้เงินเจ้าน่ะเงินเจ้าอยู่ซ้ายเจ้าเร้วมาว่าทำไมตรงนเงินเจ้าอยู่ซ้ายเงินเจ้าน่ะเจ้าแม่บ่มีเงินซื้อเค้กน้อยเปล่ากัพ่อนาะ เดือนหะกคนน่ะตาสุนก็ว่าเป็นเดือนนี้แหละไม่พี่น้องเยเป็นเดือนหกเนาะแต่ว่าในเป็นเอิญบ้านเราเอิญก็เดือนหกว้าวครบรอบครบรอบจักปีน้องพิงค์นะลูกสามปีน้องพิงจักปีแล้วสามปีฮะสามปีสามปีเย้เ yeah. จ้าสามปีแล้วบ้านนี่ไ่ <laughs> เป็นชาวแล้วบ้านนี่นะน่าจะชาวเลย นยประชาชนสิปีแม่หน่อยหน่อุ้ยมันหายปลาดุงมัดูหายปลาดุมัดูไม่เชืเชื่อไม่เชื่อเชืสูงสุดไมไเือเออไม่เสื่ว่นะมันหปลาดุมดูปลาดุมัเน่ปลาดุเออไม่เช่เสือนะเออไม่เช่อเสือเ น้องพิงกี้ข่าวยังโด่งมาเนี่ยข่าวใบเกลือขอ่าวใบเกลือปลาินข่าวกับใบเกลือป้าดูเอ้ยน้องพิดกินข่าวกับใบเกลือพอดีทั้งพอเพิ่นลงไปซื้อเครื่องพี่พี่น้องเลยยิ่นขนส่งเดี๋ยวหั่นก่อสร้างนี่แหละนี่หั่นขาประจำที่เราเคยซื้ออะไรพี่พี่น้องเป็นหั่นอุทุมพรก่อสร้างเนะ <laughs> าะหั่นนี้เลยพิ่นเข้าไปซื้อเครื่องให้ทั้ง อ๋ออ๋อฝาษาเชื้อเครื่องแม่ยจะได้เครื่องปั่นหมังใหม่ได้ผิงไงหมหมอน้ำพรอนอ๋อเครื่องรีดผ้าหมอต้มชุก,กี้ตอนแม่ไม่อยู่ฮะ<า>แม่ไม่อยู่เงัอนแม่มียังดูแม่บม่ได้มีเลยอันหมอนหมอต้มมันเลยนะหมอต้มชุก,กี้นี่ตะการอยากไล่เครื่องปั่นนี่นะแม่ยจะได้เครื่องปัน่นมือปัน่น อ้าวที่นอนนี่อาวที่นนี่ถามดูกระตี่น่เพราะงไม่ดูเยะเนาะข้างในนี่ยันใหญ่ไปพี่น้องเลยเนาะขายหกเป็นเกียวบสากเกี่ยวกเพนกับซานเนาะตบแ่งเเห็นพีบอก็ไม่ิเรแดแท้เลยแดดซองหนา ช่วยมาหลินไปสิมาชื้อมาเบอร์นตานะตีไปดีเบอนตาเยมอดูให้ป้ารงมงดูพิงพิงเดี๋ยวขึ้นมองดูให้ป้ารงมงดูไม่ต้องพิงยมหวานคว้ยควายอุ๊ยควยยังงนีว้าว้าว้าปาปาปงมาแม่ กำไมเราหิวปบปาแคโอ้๋ยบอกเเดินวนๆนะินเดินจะกินหวานนี่คือเป็นน้ำหมูนะปบว้วมึาาม่อนี่หมูเอาได้เอ้ยเอเอาให้ลูกลอกงยังเครื่องให้ลูกหลอกพอเจ้าขอไปเอาไปซเครื่องให้อานะเอี้เนะ มก้อยู่เพื่อนฮะลูกเด้อมันจะเหี้ยนกล่ะเด้อน้ลยให้ชื่อหานี่บอฮะให้ชื่อห้ลงผินเงียแม่แม่ดีใจปดีใจดีใจกไปนั่งทั้งางปะไปนั่งทงางดีทังางปะขอนปะปไ้แก้บ้ารไม่ยังไงเฮ้ยเยอะเหอเ้ยดูไม่เยะละเบิ้งดูหันเฮือไปจะ เบ่งดูคงดูย้๊า่ะขึ้นมาเบ่งดูค่ะเบ่งเบงเบงยีแม่ใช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 ้าล่มาเฮ้ยใช่ยาแม่นะโอ้เหือดูฮะเหือเหืออยู่น้ํา้่ย้๊า่ะเอาบอเอาบ่เบอรดินน้ำเอาบ่เฮ้ยพอมาเ่พอมา่ดิดิดิน่าเี่แหละพายะ เอาอย่าไปให้นังลูกห้าห้าเลยไปดิบน้ำคลองอย่าไปดิบน้ำคลองอยากไดงยังยังไงเนี่ยเฮ้ยยังไงดิบดิบน้ำคลองอยากได้เฮือนะบ่ยังไงฮือบ่ลูกฮืออย่าไปดิบน้ำคลองว้าวไอคุณโมเก่งแต่บุญยันตกบ่ฮึฮะบุญยันตกบ่ลูก

อานำให้แม่ฟัง่อนจ่ะำนนวันิหนึงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด้าสิบอ้นำประทางกิตวันหนึ่งวันสองสามสี่สี่ห้า้ ก็ใกล้บ้านเอเขคอยรอรอครูสอนคอยรอครูไปนขณะครปังะดอ้โเคือนี่บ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 ่ตัวชัดภาษาอังกฤษเด้อไปสิถามเด้อน้องพิงมานภาษาอังกฤษเพื่อนเอ็ดยังดูฝ้ายล็อกเมลเมแคทควายควายพักดุควา ใช่ลาเพ็ญอีลาเพ็ญเบียนว่นา,มมาเออไก่เลยไก่ชิเกนไก่ชิเกนโอ้ออโหนี่ <บา S 1> อันนี่เสือทากเกอรโอ้โกิ่งแท้อันนี้ปลาพริกต้มปลาพริกโอ้เออเมาเองด้วยอันนี้มื่อกี้เพิ่นมาสอ,สอาสาสานภาษาอังกฤษประโย โอโอเคโอเคสันบาน่เก่งนหะเก่งไายัดไปเรื่อยๆคอพี่น้องเลยเนาะคอยพ,พ่นว่าออไปเถน,นเถอหน่อยถึอแน่บุถึแน่นะแม่ถึงแน่บุถึงแน่แต่ว่าเข้ากับให้พ่นว่าออไปให้หัเพ่นว่าออวีคมพูไวนำ้ำถ้าว่าเข้าบล็อกา้าให้พันว่าออก,กับพันว่าเออเอเอ่โอหวโอเคโอเคโอเคไป ต้อไปนั่งญี่ปุ่นเหรอบักก่อนุพักาปนนั่งพี่ดุเดี๋ยวแม่ลงไปซื้อเครื่องก่อนเด้อซื้อขนมมาเลยเนาะโดยลูกแกลูกแก่กินยุ้ยวะชขนมป้าบูมีเอาขนมมาเอากล้องเล่นส์มือสบายก็ลงหลักน่ะฮะสบายบุมันรถสบายนะแม่ซื้อขนมมาให้ดูกเด้อบอสบอสลงลูก ถ้าเบิ่งแม่เด้อกอเห็นั่นมาปะปาแก่ไหมไปะแก่ถูกเด้อโอเคแม่ลงไปก่อนเด้อบ๊ายบายเฮ้ต่วแน่ะโอ้ต่วน้องพิงเป็นยังไงเป็นไข่เอ๋อผ้าไปแทงก้นได้ใช่ปะพยากินแม่ต้องพิงเป็นไข่อะพยาที่ก็ยาเนี่ยพยาน้องพิงกินก่อนเด้อเนตกระปุกยาเนตจะเหนี่ยมาดูเฮ้ตึกระปุกยาได้พิง ทำไมแม่ไม่พบยาบุญมีบมีเอากินนี่นะมีอยู่เฮ้ยโอ้ผู้ชยผายเนี่ยมีูเห็นว่าดุอะไรวะเห็ดเห็ดเห็ดมูลนะดกเห็ดเม็ดจะเห็ดมาไปกินเนี้ยกินเนี้ยคิดว่าอะไรนี่ พอมันได้หนีเนาะเป็นว่าพอมันได้หนีเส้นก้นเราได้ไปสิเหรอเนาะเอ้าตากระไล่พ่อบอกพูนุ่งโอ้เกิดเตะเกิดเตะกันเลยฮะไม่ข่ยไม่เลยให้เป็นไข่แม่ไมไข่แม่เมื่อยแม่นะมีใบยาดีเมื่อยฮะมีใบยามีอยู่เมื่อยน้ำเล็กน้อยสิเมื่อยน้ำเล็กน้อยไเล็กน้อยว่าเป็นไหม 的白。 แค่วน yeah, bon. hmm. mm ี hmm. oh, ่แค่แค่เป็นพันแค่เป็นพันพันีจิงเอากินะไเอากินไร้บไม่ดเป็นว้าวกี่อื่นะบกีมกีอื่เฮ้ยป่าป่าป่าจุดี้เราต้องพิงว่าเก่งว่ะนี่กระเบื้องนี่เ่าต้อง่วงเนี่เอ้ยนะกะเอ้ยหายตะกอนตลอด bây này phải hại gang hai không quan đi ngay nó móni móni đi mươi nó móni năm mưa này móni năm mươi bốn review năm mươi bốn móni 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 năm mươi ลุงเลยคนดื้อนี่คนดื้อลวเมื่อแต่น้ำมือนี่คองดิบเมื่อคู่มือวันนี้วันยังดุออบอกบอกแม่ก่อนวันยังวันนี้ว<บ>บบอนเสาร์วันยนงวันอื่นอ่ะวันเสาวัานเสาร์แล้ววันยังวันอา,าทิตย์แล้ววันยังาวานจ จันได้อจบ้ยังมาคาดคาดได้ยังาพุดพุดได้ยังมาะฮะะฮะได้ยังปะฮมาสุอ้เก่งลยเก่งเลยก่งเก่งเ่เลยบออ้ห่บอกาอาพนกัจำไในเบิร์ดอาทิตย์หนึ่งนี่ ตาบูอยากว่าวนี่กะบอกว่าบ่าวว่าเลยถามกะว่าไปกี่ที่เนาะแต่อันก็ไกลคือกันโดยโดยเออไปแข่งน้องแม่ไปแข่น้องพิงพร้อมเด้อน้องพิงเก่งเนาะน้องพิงเป็นแขวะพราะเแขว่น้องพิงแดงไว้ใจกว่าไหนยิงด้วยเออเขี่ยไปปากนั่นเลยนี่น้องพิงเป็นคนแขวะโบมีแขวแมงพิณน้องไยเนาะออมาไม่รอดบางคนในที่แขวแมง ไปนี here, please, Maybe, right. ่ก็ไม่คอยมีบ่มีเที่ยวไหมโบจะไปเที่ยวทะเลโบนี่ไปเที่ยวไปซีซีเที่ยววันละก็พี่อยากไปใส่กอดุไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเลอยาไปเที่ยวทะเลว่ามีเอฟซีอยู่ใกล้ๆใกล้กับทะเลอยู่บ่มาหาน้องพิงไปเที่ยวในเด้อกลับไปเที่ยวในจักเดือนไปบ่พิงไปบ่ลูกไป แม่ไม่ได้ไปแล้วจะไปกับป้าลุงแล้วไปบ่แม่เนยแม่อยู่กับป้าป้าแม่ป้าป้าไม่ได้ไปแม่อยู่เพื่อนเออให้แม่ไปน้ำบ่ลูกให้แม่ไปน้ำโอเคไปทะเลนะนะไปเที่ยวทะเลนะป้าป้าไม่ไปไปแต่วดเนี่ยป้าป้าก็แม่ไม่ได้ไปนะนม่อวนเราก็อยู่เพื่อนไม่อวดเราจะไปยังไงอ้วนจะไปคนเดียวได้ไปกับป้าลุงเนาะ

ป่ะโอเคเด้อปลาลุงเอ้ยทางบ้านของเฮาไเลยบ้านนี้โยกาย่โยกแย่เด้เด้ออ่ะเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปลาลุงผู้หญิงตรวจก็บหญิตรวจอยู่เดิไปตรวจปลาปลาใช่ไปเราเป็นยังไงอาการเังไงอยู่บ่ถามเราดูอาการเป็นยังไงถามเด้อเมื่อยเป็นยังไงเมื่อยถามเราเนี่ยเมื่อได้แพงเก็บลูกหาในเราเก็นเราเพลงไหมดุเราแพงกันไหมเราเพลงไหม แอ <laughs> <laughs> okay. บแพงบ่โอเคสบายดีป้าลุงในดุกละบ้านเออสบายดีลูงสบายดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อป้าลุงก็ติดตามให้น้องพิงกเนเดอ้พอพ่อหลวงพีงก์ได้ได้ชื่อแม่บให้น้องพิงก์สบายดีถูกไหมพักน้องพิงก์นานนานเด้อพักน้องพิงก์แเด่นน้อยแต่ขอหักโดนๆดนเอะลูก เริ่มดิน่นของดิ่นแม่ประลงเอ๋ยเนอนาะปะกินนี่กัดสิประมาณนี้เด้อโอเคไหมปากาอ่ะสบายดีสบายดี